สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ประเทศเยอรมนีนะครับ อยู่ที่รัฐซาแลนด์ วันนี้ผมก็ได้มาพักที่บ้านเพื่อนคนไทยนะครับ ที่เขาอาศัยอยู่ที่นี่ เดี๋ยวเราจะพามาดูเล็กๆน้อยๆว่าบ้านคนไทยในเยอรมันเป็นยังไงนะครับผม เดินมาถึงก็ค่อนข้างมีความเป็นไทยนะครับ นี่มีป้ายยินดีต้อนรับด้วย แม่เขาค่อนข้างปลูกต้นไม้เยอะนะครับ ร่มรื่นมากๆเลยที่นี่ เดี๋ยวเราไปดูกันที่สวนหลังบ้านดีกว่า นี่มีพริกด้วยนะครับ นี่คุณแม่เขาปลูกผักสวนครัวเต็มเลยนะครับ ดีมากๆเลยเนี่ย มีทั้งใบกะเพราสะระแหน่โหระพา มีโอ้ยมีทุกอย่างเลย มีผักชี มีผักพื้นเมืองเลยนะครับ เก็บกินสบายเลย หลังบ้านก็มีฟืนนะครับ เป็นโรงไม้เผื่อไว้หน้าหนาวได้ผิงไฟ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในบ้านจะเป็นยังไงบ้าง เมื่อกี้ผมขออนุญาตเพื่อนแล้วนะครับ จะถ่ายได้เท่าที่ถ่ายแล้วกัน ไป นี่นะครับ ในบ้านก็จะมีเป็นเตาผิงคล้ายเตาฟืน นี่เป็นครัวนะครับ ก็จะมีเตาอบ กาน้ำ เตาแก๊ส สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยคือนี่ฮีเตอร์นะครับ กันหนาว มีผ้าห่มด้วย เป็นผ้าห่มแบบเสียบไฟนะ จะปรับระดับความร้อนได้ นี่นะครับ ผมก็นอนตรงนี้นะ เพื่อนให้นอนที่นี่สบายมากๆเดี๋ยวหลังจากเพื่อนผมกลับมาที่ทำงานนะครับ เราจะไปคุยกับเขากัน เขาเป็นใคร ทำอะไรอยู่ และมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงนะครับผมครับผม และนี่คือเพื่อนผมนะครับ เท่ครับผม สวัสดีครับ เท่ เท่อยู่เยอรมันมากี่ปีแล้วนะ
อยู่มาตั้งแต่ สองพันสี่แล้วครับมา
สองพัน
ตอนสิงหาปีสองพันสี่
สองพันสี่ตอนนี้สองพันยี่สิบเอ็ดก็ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดปีครับนะเป็นคนเยอรมันเรียบร้อยแล้ว
ใช่ก็ ใช่ครับ
ตอนนี้เท่ทำอะไรอยู่บ้างอยู่ที่นี่
ก็ตอนนี้
ขับรถอยู่
ตอนนี้ขับรถอยู่ครับ
ไม่ใช่แล้วงานช่วงนี้ทำอะไรอยู่
ครับ ตอนนี้ก็เป็นเอ่อผู้เชี่ยวชาญเรื่องเหล็กเหลวแล้วเป็นผู้ควบคุมแล้วก็เอ่อดูแลการผลิตอยู่บริษัท Dillinger Hütte เป็นบริษัทผลิตเหล็ก
อืม
ที่มีอายุมาแล้วสามร้อยสามสิบห้าปีครับ
อืม อ่าแล้วอย่างนี้คือเรียนโดยตรงทางนี้มาใช่ไหมเลยมาทำงานต่อ
ก็เรียนสายเทคนิคมานะครับก็เรียนสายเทคนิคมาแล้วก็เขาก็บริษัทเขาก็เปิดรับสมัครพอดีเขาก็ให้ไปสอบโชคดีก็เลยติด
อ่า อืม
ติดเขาก็เลยให้ให้มาทำงานด้วยครับ
นี้รายได้ค่าตอบแทนก็ใช้ได้เลยใช่ไหมครับ
ก็เป็นงานที่มันเป็นอาชีพเสี่ยงก็ค่าตัวก็สูงพอสมควรครับ
แอบแอบบอกหน่อยได้ไหมว่ากี่หลักกี่หลักยูโร
ก็ยูโร ตอนนี้ผมเป็นคนโสดครับยูโรประมาณหักภาษีแล้วก็ประมาณสามพันยูโรแล้วก็
<laughs>
อยู่ในรัฐซาแลนด์เขาก็เอ่อ
อืม
ยังไงอะค่าครองชีพมันถูกก็ได้เงินเดือนไม่เออไม่เยอะเท่ารัฐอื่นแต่ด้วยค่าครองชีพที่ถูกผมก็อยู่สบายครับ
อ่าฮะ แดนมาสิบกว่าปียังพูดไทยชัดแจ๋วเลยแสดงว่าใช้ภาษาไทยในบ้านใช่ไหมครับ
ก็ส่วนมากพูดกับแม่ครับแล้วก็เอ่อ
อ่า
เล่นกีตาร์ร้องเพลงไทยไปในตัวด้วยไม่ให้ลืมเอ่อการเอ่ออ่าน
อื ม
ไม่ให้ลืมเอ่อจะอ่านอ่านภาษาไทยจะได้อ่านออกนะครับจะได้ไม่ให้ลืม
อืม เดี๋ยวขอย้อนกลับไปตอนช่วงมาเยอรมันใหม่ๆนะครับตอบได้เท่าที่สะดวกตอบแล้วกันอ่าตอนมาตอนครั้งแรกมาปีสองพันสี่ มาถึงครั้งแรกรู้สึกไงบ้างสัมผัสแรกที่เท้าเหยียบ
ก็
เยอรมัน
ก็บอกเลยก็กล้ากล้ากลัวกลัวก็กลัวมากกว่ากล้าแหละครับก็รู้สึกใหม่แปลกใหม่
แล้ว
จะออกกลัวไปหมดทุกอย่างเลยครับ
แต่ตอนนั้นเหมือนเด็กมากนะตอนที่มา
เหมือนเด็ก ใช่ครับก็เด็กมากเออภาษาก็ยังพูดไม่ได้แล้วก็มานี่ก็
ตอนเด็กมาก
ก็รู้สึกกลัวรู้สึกแปลกเมืองแปลกเมืองเขามีระเบียบก็รู้สึก
อืม
อย่างเงี้ยแหละครับไม่รู้พูดยังไง
อ่า <laughs> นี่ใช้ภาษาเยอรมันนะไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลัก
ใช่ครับ
อ่า ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ถึงปรับตัวได้
เออ อันนี้ผมเรียนภาษา โรงเรียนเขาส่งเอ่อโรงเรียนเขาดีมากเลยเขาส่งให้เราเรียนภาษาเขาเขาให้เรียนภาษาพิเศษเลยว่ามาแล้วก็ครูเอ่อครูโรงเรียนเขาก็ให้ให้เราไปเรียนภาษาเดียวเลยก็ประมาณ
อืม
ครึ่งปีก็พูดภาษาเยอรมันได้นิดหน่อยครับแล้วก็ประมาณหนึ่งปีก็พูดคล่อง
เหมือนเขาให้ดูแลเด็กคนนี้เป็นพิเศษใช่ไหมครับประกบอ่า
ใช่ครับก็มีกับมีผมกับพี่สาวที่มาด้วยกันเขาก็ดูแลดูแล
อ๋อ
แบบว่าให้ดูแลเด็กสองคนนี้เรื่องภาษาเป็นพิเศษ
อืม
ที่เยอรมันการศึกษาเขาเขาสนับสนุนตรงทางนี้ดีมากครับ
อืมฮึ อยู่นานเท่าไหร่ถึงได้สัญชาติครับ
ผมอันนี้ผมไม่รู้ว่าอยู่นานเท่าไหร่แต่เขาเรียกไปเรียกไป เรียกไปถามว่าจะเอาสัญชาติเยอรมันหรือเปล่าตอนนั้นผมอายุสิบเก้า
เฮ้ย มันมันง่ายขนาดนั้นเรียกไปถาม
ผมอายุสิบเก้าแล้วผมเริ่มทำงานที่บริษัทที่บริษัทเอ่อผลิตเหล็กเนี่ยครับเขาแล้วเขาก็ชวนผมไปถามผมอยากได้สัญชาติเยอรมันไหมมันจะง่ายกว่ามันจะไปนู่นไปนี่ง่ายกว่าไปยุโรปง่ายกว่าแล้วก็ไม่ต้องต่อวีซ่าแล้ว
อ่า อืม ก็คืออยู่มาประมาณหกเจ็ดปี ประมาณนั้น
ใช่ครับก็พูดภาษาเยอรมันได้เอ่อมีงานทำเห็นจ่ายภาษีดีเด่นอะไรอย่างนี้ไปเขาก็เลยชวนเป็นคนเยอรมันเนี่ยครับ
อ่า อืม
ก็ชวนผมไปแล้วก็จ่ายจ่ายค่าค่าธรรมเนียบสองร้อยห้าสิบห้าตอนแรก
สองร้อยห้าสิบห้าพันหนึ่งเราก็ยอมจ่ายนะถ้าได้
ครับเดี๋ยวนี้ก็แต่แต่มันสะดวกครับก็เข้าเข้าออกประเทศอะไรก็ได้ครับ
อ่าฮะ โอเค หลังจากได้สัญชาติแล้วก็คือเป็นคนเยอรมันตอนนี้ก็ถือสองสัญชาติไทยด้วย
ใช่ครับ
เยอรมันด้วย บั้นปลายชีวิตอยากกลับไปอยู่เมืองไทยไหมครับมี plan ไหม
ก็ plan ไว้ว่าจะทำแบบเหมือนคิดว่าบ้านสวนทำเศรษฐกิจพอเพียง
อืมดีมากๆเลยเนี่ย
บั้นปลายชีวิตตอนตอนแก่จะได้มีธรรมชาติไว้เลี้ยงตัวเองครับตอนนี้ก็
อืม อืม
เลี้ยงธรรมชาติไปก่อน
เมืองไทยก็ยังมีความน่าอยู่อยู่นะณบางที่
ใช่ครับอยู่ไกลไกลไกลเมืองไกลคนอยู่ใกล้ธรรมชาติหน่อย
อืม
ชอบผมผมเป็นคนชอบธรรมชาติครับ
อืม ยังไงตอนนี้ก็สู้ๆเก็บเงินที่นี่เพราะว่า รัฐสวัสดิการที่นี่น่าจะดีกว่าณช่วงนี้
ใช่ครับตอนนี้ก็ดีกว่ามาก
<laughs> ได้ฉีดวัคซีนแล้วยังวัคซีนโควิด
อ๋อตอนนี้เขาบังคับไปฉีดแล้วครับเพราะที่ทำงานที่ทำงานบอกให้ต้องไปฉีดครับ
อ๋อเขาบังคับให้ฉีด แต่ที่นี่เข้าถึงวัคซีนไม่ค่อยยากนะเพราะว่าผมผ่านฝรั่งเศสก็โดนจับฉีดเลยเหมือนกัน
เออใช่ครับเพราะที่นี่ถ้าเป็นไปได้เขาเขาขอให้ฉีดดีกว่า
เขาแทบจะขอร้องให้ฉีด
ใช่ครับแล้วก็ให้ให้ของขวัญด้วยครับ
<laughs> ให้ของขวัญด้วยครับ
ครับคนอื่นก็ได้เงินไปตอนนั้นเดี๋ยวนี้เขาได้เงินผมตอนนั้นผมได้ปากกาหนึ่งแท่งครับ
<laughs> ท้ายแล้วอยากให้ช่วยฝากความปรารถนาดีถึงคนไทยในต่างแดนนะครับในฐานะที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เหมือนกัน
ก็ในฐานะคนไทยในต่างแดนด้วยกันนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับถ้าทุกข์หนักๆก็ขอให้
อ่า
คิดถึงไว้ว่าเรา สักวันเราก็จะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ครับจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ครับ